ว่าเริ่มมีการพูดถึงเรื่องของเลขล็อก แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นเรื่องของการหลอกลวงทั้งสิ้น วันนี้ก็เลยอยากนำเสนอไม่อยากให้คุณผู้ชมหลงเชื่อนะครับ ล่าสุดเนี่ย ดี เอส ไอ ไปจับกลุ่มเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในคดีนี้เขาไปแอบอ้างสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็บอกว่ามีเลขล็อก เอามาจำหน่าย ใครซื้อไปเนี่ยจ่ายเงินให้เขาเดี๋ยวเขาบอกเลขล็อก แล้วรับรองเป็นเศรษฐีใหม่แน่ๆ เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ครับไปตรวจค้นบ้านพัก ย่านพุทธมณฑลสายสี่พร้อมจับตัวนายจตุรงค์งามเลิศสิริชัยครับ คนนี้เป็นผู้ต้องหานะครับ ตามหมายจับศาลอาญาในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน และความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ โดยคดีนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาร้องทุกข์ไปยัง ดี เอส ไอ ครับว่าให้ช่วยหาตัวผู้กระทำความผิดหน่อย จากกรณีที่มีเอกสารโดยกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยเขาจัดทำขึ้นมา ปลอมแปลงขึ้นมานะครับ แอบอ้างทั้งตราสัญลักษณ์ของสำนักงานสลาก แอบอ้างทั้งชื่อผู้อำนวยการสำนักงานกองสลาก แล้วก็ไปหลอกลวงประชาชนบอกว่าเนี่ยเอกสารนี้ออกมาจากกองสลากเลย เอกสารลับสุดๆมาจากภายใน เอามาหลอกลวงประชาชนว่าจะให้เลขสลากที่ถูกรางวัลในงวดถัดไป เป็นเอกสารที่จะบอกเลยว่างวดหน้าออกอะไร โดยเรียกรับผลประโยชน์เอามาทดแทนนะครับ ใครอยากได้เอกสารนี้จ่ายเงินมา ทีนี้ก็เลยกลายเป็นปัญหา แล้วก็ยังมีการส่งข้อความชักชวนในลักษณะแบบนี้ครับ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ไม่ว่าจะแอปพลิเคชัน ไลน์ ไม่ว่าจะ Facebook ก็เลยสร้างความเสียหายไปยังสำนักงานสลากกินแบ่งและก็ประชาชนนะครับ พนักงานสอบสวนของคดีพิเศษเนี่ยนะครับ ก็ไปตรวจสอบแล้วพบหลักฐานนะครับ ว่ามีบัญชีธนาคารที่ใช้หลอกลวงผู้เสียหายทั้งหมด เก้า บัญชี เงินหมุนเวียนในบัญชีเนี่ย สามสิบเจ็ด ล้านบาทครับ และจากการเข้าไปตรวจค้นที่พักของผู้ต้องหาก็ยึดทรัพย์สินต่างๆไว้ได้หลายรายการครับ มีทั้งบ้านพร้อมที่ดินมีเงินสด ห้า ล้านกว่าบาท มีบัญชีธนาคารอีก สามสิบสาม บัญชี ยังมีรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ มีรถจักรยานยนต์ Honda Forza สามห้าศูนย์ มีรถจักรยานยนต์ Vespa มีปืนอีก เก้า กระบอก รวมๆแล้วเนี่ยของกลางที่ตรวจยึดไว้ได้ มูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ